และช่วงเวลาต่อจากนี้ ท่านจะได้ชมมวยคู่แรกของรายการ จะชกกันในพิกัดน้ำหนัก 124 ปอนด์ นักชกทางด้านมุมแดง เสียงปรบมือต้อนรับก้องพลากุลวงษ์ ก่อเกียรติยิม วันนี้ก้องพลากุลวงษ์ ก่อเกียรติยิม จะพบกับคู่ชกอันตรายจากอินโดนีเซียอยู่ทางด้านมุมน้ำเงินน้ำหนักชั่งได้ 124 ปอนด์เท่ากัน รัสมาน นุดิน ขณะนี้นักมวยทั้งคู่พร้อมแล้วนะครับเราจะไปพบกับพิธีกรคุณนนท์นารายณ์และคุณสันชัยผลชีวินครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ช่องเจ็ดสีวันนี้นะครับ ร่วมกับก่อเกียรติโปรดักชั่นนะครับ
ก็มาพบกับมวยคู่แรกของรายการเลยนะครับ ฝ่ายแดงก้องพลากุลวงศ์นะครับก่อเกียรติยิมพบกับรัสมานนุสดินครับเป็นนักชกจากอินโดนีเซีย วันนี้เราอยู่ที่เวทีมวยชั่วคราวองค์การตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐภาคประชาชนสำนักงานใหญ่เขตสายไหมกรุงเทพมหานครนะครับ มาชมมหกรรมมวยโลกต้านภัยยาเสพติดศึกปูนอินทรีสถานโลกนะครับ ประวัติของก้องพลากุลวงศ์ครับชื่อจริงว่าอัธนนท์กุลวงศ์ครับอายุ 19 ปีเป็นนักชกลูกครึ่งไทยลาวนะครับ คุณพ่อเป็นคนลาวครับคุณแม่เป็นคนไทย เป็นแชมป์ 122 ปอนด์ครับจูเนียร์เฟเธอร์เวทของ WBC เอเชีย ก็ถือว่าเป็นนักชกสายเลือดมวยโดยแท้เลยนะครับคุณปู่ก็เป็นนักมวยเก่าคุณพ่อก็เป็นแชมป์ของลุมพินีครับรุ่น 122 ปอนด์ผ่านการชกทั้งมวยไทยมวยสากลสมัครเล่นและก็มวยสากลอาชีพมาแล้วทั้ง 3 แบบเลยนะครับส่วนประวัติของนักชกอินโดนีเซียคุณเชิญคุณสารชัยครับ
รัสมาดูดินนะครับนักมวยอินโดนีเซียมาจากเมืองเซมารังนะครับในประเทศอินโดนีเซียครับเกิดวันที่ 11 กันยายนนะครับก็จะครบอายุวันเกิดอยู่แล้วนะครับก็จะอายุครบ 24 ปีนะครับ ในวันศุกร์หน้านะครับแล้วก็สถิติชกนะครับชนะ 8 นะครับแพ้ 2 เสมอ 1 ก็นี่เพิ่งจะเป็นมาเมืองไทยครั้งแรกครับสำหรับทางด้านรัสมาดูดิน รูปร่างใหญ่ครับตัวใหญ่เลยทีเดียวเป็นมวยรุ่นใหญ่เป็นใหญ่ของอินโดนีเซียนะครับในพิกัดเฟเธอร์เวทวันนี้มาต่อยกับก้องพลานี่ลดน้ำหนักลงมาหน่อยนึง แต่รูปร่างก็โอเคครับสูสีได้เสียกันเลย มาดูครับก้องพลาจะผ่านรัสมานูดินว่า
ก้องพลากุลวงศ์นี่ก็ซ้อมอยู่ที่แถวแถว ธัญบุรีนะครับมีทางด้าน
ครับ
เจ้าโอสิริมงคล สิงห์วังชานะครับเป็นผู้ลงนวมการฟิตซ้อมวันนี้ก็มาเป็นเทรนเนอร์ให้นะครับสำหรับเจ้าโอสิริมงคล
ครับ ครับเป็นเทรนเนอร์ประจำเลยนะครับเจ้าโอ เป็นคนที่ มีการช่วยซ้อมช่วยอะไรให้กับก้องพลามาตลอดนะครับ
ไฟที่แล้วน็อกยกที่2นะก้องพลากุลวงศ์ไฟนี้จะน็อกได้หรือไม่นะครับมีรางวัลพิเศษนะครับจากเสือ11ตัวน็อกยกไหนก็ได้นะครับ 3,000 บาท เชงเชงอิวเชงซิมอิวอีก 3,000 บาทนะครับ
ครับคุณอมรินทร์พรประธาน
แล้วก็มียอดลาบเป็ดอุดรนะลำลูกกาคลอง4อีก 3,000 บาทเช่นเดียวกันนะครับ คุณแป้นนะกนกพรอัดฉีด 3,000 บาท
รางวัลพิเศษนี่เพียบเลยนะครับก้องพลากุลวงศ์ ถือว่าเป็นขุนพลดาวรุ่งรุ่นใหม่ของกอเกตโปรดักชั่นนะครับ ช่วงนี้ก็มีหลายคนครับก้าวขึ้นมา รอที่จะชิงแชมป์สถาบัน ระดับภูมิภาคเอเชียก่อนนะครับก่อนที่จะไปสู่เป้าหมายสูงสุดคือแชมป์เป็นโลกสถาบันหลัก4สถาบันนะครับของกอเกตโปรดักชั่น
ขยับเดินแล้วครับก้องพลา รูปร่างนี่ดีจริงๆเลยนะครับช่วงชกนี่ยาวมาก แล้วก็นี่แหมฟอร์มกำลังสดแต่รัสมาดูดินครับหมัดหน้าเนี่ยอันตรายเลยทีเดียวครับแล้วคอยบวกขวาครับรัสมาดูดิน เดินเบียดเข้าไปแล้วครับก้องพลา แหมรวดเร็วคล่องแคล่วครับนักมวยอินโดนีเซียรายนี้ครับ หมัดหน้านี่ ใช้ได้เลยครับ แหมในชิงออกก่อนด้วยครับรัสมาดูดิน เอาละครับเจอหมัดชุดก้องพลากุลวงบ้าง เอาละครับเสียจังหวะไป ก้องพลาอุ้ยนี่ครับแหมเขาชิงออกซ้ายก่อนนะครับ ต้องระวังนะครับ ก้องพลากุลวงปลายยกแล้ว แหมนักมวยอินโดนีเซียครับหมัดหน้านี่ออกเยอะมาก ฉกได้ไวครับ
ดูจังหวะภาพช้าครับยกที่ผ่านมา เครื่องยังไม่ร้อนครับ แหมเครื่องร้อนแล้วก็น็อกนี่เสือ11ตัวเตรียมจ่ายครับเชงเชงอิวเชงซิมอิวยอดลาบเป็ดอุดร ยอดลาบเป็ดนะครับที่ลำลูกกาคลอง4คุณแป้นกนกพรนะครับแล้วก็ยังมียาน้ำมะกรูดอัดฉีดหรือเปล่าคุณนนท์
ยานามะกูนี่คู่ต่อไปกับคู่ที่3นะครับ
อ๋อเพชรจอแฮนะ
ครับ
อ๋อวันนี้คุณหมอมาด้วยนะฮะ
คุณหมอวิวัฒน์มาเองนะครับ
หมอวิวัฒน์
ใช่คุณชูชีพตรีโพคานะครับก็เตรียมอัดฉีดเหมือนกันนะ
ครับ โอ้โหนี่มาเลยครับ
ใช่ครับ แหม่น้องๆก็คิดถึงใช่ครับ
มาโชว์เสียงน้องๆคิดถึงนะ คุณชูชีพเรา
ฮะ ดูกันต่อยก2ครับก้องพลากุลวงศ์ เด็กหนุ่มวัยเพียง19ปีนะครับ ยิ่งชกก็ยิ่งพัฒนานะครับช่วงหลังนี้เป็นมวยบูนะครับเดินหน้าลุยเรียกว่าถล่มทั้ง ใบหน้าลำตัวครับเพราะว่าได้วิชาจากสิริมงคลมาเยอะเลยครับโอ้โห
ครับ วันนี้เป็น ขึ้นเป็นพี่เลี้ยงให้เลยนะเจ้าโอสิริมงคล
ใช่ครับ
เดินเบียดเดินไล่ตลอดนะครับสวมกางเกงปูนอินทรีนะครับสีแดง เดินเบียดกับโซโลครับ น้ำเงินคุณธรรมศักดิ์บอกว่าใส่กางเกงโซโลไม่เคยชนะคราวที่แล้วชนะไปแล้วนะ
ครับ
โซโล
ชนะนะครับโอ้โหช็อกโลกเลย ต้องดูอย่าประมาทครับก้องพลากุลวงศ์ ยุคนี้ประมาทกันไม่ได้เลยครับหมัดมวย อะไรก็เกิดขึ้นได้ทั้งนั้นพลาดท่ากันได้ ตอนนี้รัสมาดูดินเขาก็มาดูดีด้วยครับ รวดเร็วคล่องแคล่วหมัดหน้าดี
คือหลังจากที่ปิกมี่
ดูนะครับ
โดนน็อกไปเนี่ยทางคุณก่อเกียรติเนี่ยกำชับเทรนเนอร์เลยนะ
ฮะ
ครับ
ทั้งทีโน่คมพยัคฆ์เนี่ยให้เข้มการฟิตซ้อมของนักมวยในสังกัดนี่มากขึ้นไปอีกนะ
ครับ
ครับ
เพราะว่าหวั่นใจไงบางทีบางครั้งนักมวยเราอยู่อันดับสูงไงคุณสารชัยอาจารย์บัญชา
ใช่ใช่
แล้วแพ้ลงมาเนี่ยโอ้โหถือว่า
เสียดายเสียดาย
เสียดายมากเลยฮะ
เสียดายโดยเฉพาะอย่างยิ่งบิ๊กมี่นะรองเบอร์หนึ่ง
ครับ
แหมพอมันหลุดไปนี่มันหลุดจากอันดับไปเลยนะ
ใช่ครับตอนนี้กำลังดันเพชรมณีขึ้นไปครับเพชรมณี
ฮะ
คอยติดตามนะครับเพชรมณีจะลงรายการเมื่อไหร่ติดตามครับ
ต้องดูครับแล้วก็ข้อสำคัญเลยซ้อมให้หนักแล้วก็ห้ามประมาทด้วยนะครับห้ามเหม่อ
เดินลุกไล่ตลอดครับยาวกว่าครับสูงกว่าใหญ่กว่าครับ ก้องพลากุลวงศ์ครับ แม่เลี้ยงเย็นตาเดินสั่งเดินครับวันนี้นั่งเชียร์อยู่ข้างเวทีชนะนี่มีอัดฉีดด้วยนะ
สั่งลุยแล้วครับโอ้ยหัวขวา แม่กระแทกหมัดหน้าแม่แต่เร็วครับสเต็ปเท้าเร็วมาก ก้องพลากุลวงษ์เบียดเข้าไปอีกแล้วอัปเปอร์คัตขวา เดินชนเอาละครับเครื่องติดแล้วนะครับ มา ไฟล่าสุดก็น็อกมาสบายๆไฟนี้ดูครับเจอคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งมากขึ้นครับ เป็นมวยอินโดนีเซียนะครับ
อ้าวพักก่อนครับพักสักครู่ครับ ดูจังหวะภาพช้าครับยกที่สอง ยังไม่เข้าครับคล่อมไปคล่อมมา ก้องพลากุลวงษ์ มามีฮุกทางซ้ายทางขวาอัปเปอร์คัตครับซ้ายลูกนี้โดนครับ วันนี้ผู้หลักผู้ใหญ่มากันเยอะทีเดียวนะครับวันนี้ขอบคุณปูนอินซีครับสปอนเซอร์หลักแล้วก็น้ำดื่มรีเจนซี่กุญแจเครื่องมือสารพัดช่างโซโลห้างขายยาตราใบห่อครับ ยาเม็ดบรรเทาลินสีดวงทวารหนักตราใบห่อและบรรเทาลินสีดวงทวารหนักตราใบห่อชนิดแคปซูลเป็นยาแผนโบราณนะครับขอบคุณนายกสมชาติเจริญวัชราวิทย์ครับนายกสมาคมกีฬามวยอาชีพแห่งประเทศไทยครับ
ขอบคุณชาสมุนไพรไมไลท์ครับกาแฟวีเซีย กาแฟดีมีคุณภาพติดสอบถามได้ที่ 0919300222 นะครับแล้วก็ขอบคุณกอแก้วอะมิโนโปรตีนครับหลอดไฟ LED TNB ดร.ณัฐวีสุรพันธ์ครับ
รางวัลชนะน็อกเหมือนเดิมครับเสือ 11 ตัวนะฮะเชิดชัยเอื้อบุญญานันท์นะครับยอดลาบเป็ดอุดรลำลูกกาคลอง 4นะครับแล้วก็เชงเชงอิวเชงซินอิว เดินไล่แล้วครับเสียมยับด้วยนะครับเสียมยับนี่อัดฉีดทุกที่นะครับ
โอ้ยยกสามถล่มแหลกแล้วคุณสาชัย
แม่ กองประกาศอัดฉีดมาเยอะแยะแบบนี้ครับก้องพลาไม่ปล่อยไว้แล้วครับเดินถล่มเลี้ยงไว้ไม่ได้ครับตอนนี้ถอยอย่างเดียวแล้ว รัสมานุดิน โอ้โห เอาละครับตัวอ่อนตัวงอไปแล้วครับรัสมานุดินโดนหมัดหน้ากระแทกหงายไปเลย แม่ ดูครับ อ่อนไปหมดแล้วครับ เก็บได้เก็บเลยนะครับก้องพลากุลวงศ์ ปล่อยไว้ไม่ได้ครับ
โอ้โหยกนี้เรียกว่าจัดเต็มจัดหนักไปเลยนะครับ มีอะไรก็ใส่ให้หมดเลยครับเรียบร้อยครับลงไปแล้วครับ
โอ้โห
กรรมการ
สุดจะทานทนแล้วฮะ ยังลุกขึ้นมายังลุกขึ้นมา
พยักหน้าสู้ครับ
เอา เร่งเครื่องเลยครับก้องพลากุลวงศ์อัดฉีดเพียบเหลือ11ตัว
เอาละครับขออีกชุดหนึ่งคุณสาชัย
เยอะแยะเลยนะครับ ฮะ
ขออีกชุดหนึ่งจัดชุดใหญ่
อีกชุดเดียว รอดไหมครับรอดไหม
รอดไม่รอดครับโอ้โหซ้ายขวาขวาลงอีกแล้วครับ
โอ้ย โอ้โห เรียบร้อยครับเอายังไม่เรียบร้อยเอาลุกขึ้นมาอีกฮะ โอ้โหทนครับทนสู้จริงๆ แม่ อีกชุดเดียวครับ อีกชุดเดียวเท่านั้นก้องพลากุลวงศ์
เวลามีครับคุณสาชัยเวลามีนะครับ อีกชุดหนึ่งจับแพ้เลยครับ กรรมการก็จ้องแล้วกรรมการจ้องแล้วครับอัดลำตัวไม่ไหวครับเรียบร้อย
โอ้โห เรียบร้อยครับเรียบร้อย
จบข่าวเจ็ดสีครับ ชุดนี้เต็มเต็มครับ
นี่แหละครับ
ก็โชว์ฟอร์มสวยสดงดงามครับในการอุ่นเครื่องของก้องพลากุลวงศ์ครั้งนี้ครับ เผด็จศึก นักชกอินโดนีเซียยกที่3ครับ
เฉียบขาดครับ นี่ครับ ดูฮะ โอ้โห
คือไล่ไปรอบเวทีเลยครับ
ฮะ
แล้วก็เป้าหมายคือ อัดลำตัวครับชายโครง
ลำตัวไม่ดีฮะ
ครับ
อัสซัมดิน นี่ครับเน้นเลยครับก้องพลา ดูอีกชุดนะครับ นี่ครับเนี่ยครับโอ้โหหมัดนี่ครับตัดเข้าที่ชายโครง พยายามบวกนะครับ โดนตัดลำตัวเข้าไป นี่ดูช็อตครับ นี่ครับ ชุดนี้แหละครับ กองเลยครับ เดี๋ยวพักสักครู่ครับเดี๋ยวกลับมาครับ เรามาชมไฮไลท์นะครับการต่อสู้ของก้องพลากุลวงศ์กับ รัสมาดูดินนะครับ การชกจบลงในยกที่3ครับ นี่เป็นไฮไลท์ให้ชมกัน ดูว่าการเดินหน้าถล่มของก้องพลากุลวงศ์นะครับ เดินอัดเนี่ยลำตัวนี่ทนไม่ได้ครับรัสมาดูดินโดนหน้าพอทนครับแต่ลำตัวนี่ใช้โครงนี่โอ้โห ปาไฟสั่งมาเลยครับ นะครับโอ้โหลูกนี้ฝึกมาเลยโดยสิริมงคลนะครับ นี่ครับตัดลำตัวนี่ครับเน้นสวยจริงๆครับ โดนถล่มเข้าไปซ้ำแล้วซ้ำอีกครับ ก้องพลากุลวงศ์ นี่ครับ มาดูดอกนี้ครับดอกสุดท้าย ดูอีกทีนะครับเราให้ชมไฮไลท์กันเนี่ยครับ เรียบร้อยครับพักสักครู่เดี๋ยวกลับมาครับ
ท่านผู้ชมครับกลับขึ้นมาบนเวทีครับ คู่แรกของรายการวันนี้จบลงที่ยกที่3ครับใช้เวลา2นาที25วินาทีก้องพลากุลวงศ์ครับเทคนิคน็อกเอาท์ในยกที่3